สวัสดีครับ วันนี้กระผมมาแนะนำ เมนู ยำหน่อไม้นะครับ ซึ่งเราเตรียมอุปกรณ์ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระเทียม พริกขี้หนูนะครับ เราก็เอามาคั่วนะครับ อุปกรณ์ที่เตรียมไปก็คือหน่อไม้ที่เราหั่นไว้เป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็มาทุบนะครับ แล้วก็จะมี ทางเหนือเขาเรียกลิ้นไม้นะครับ ลิ้นไม้นะครับผมก็จะมีใบ โหระพา นะครับ มี อุปกรณ์ก็เป็นน้ำปูนะครับนะอันนี้คือน้ำปูนะครับ ที่เราเตรียมไว้ที่ว่าจะใส่หน่อไม้นะครับ น้ำปู อันนี้จะเป็นใบกับโหระพานะครับ นี่เป็นใบขิง ใบขิงมันจะมีเป็นจะเป็นยาวๆนะครับ พอดีเราหั่นแล้วนะครับ เป็นยาวๆใบขิงหอมๆนะครับก็จะมีใบ กระถินยอดกระถินนะครับ มียอดกระถินนะครับอ่าเพราะเนี่ยอันนี้คือจะเราจะมากินกับ ยำหน่อไม้นะครับ เราจะมาดูวิธีการผสมกันนะครับผมนะเราจะนำเอานี้มาโขลกก่อนนะครับ เราจะโขลกพริกกับ กระเทียมนะครับเข้ากันก่อนนะครับ โขลกพริก กระเทียมนะครับ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ผงชูรสไปนิดหน่อยนะครับ เอ่อเพื่อความหอมฮะเพื่อความหอมของผงชูรสนะครับ แล้วหยิบน้ำปูมาคลุกเคล้ากับน้ำพริกนะครับ มาคลุกเคล้ากับน้ำพริกนะครับ โขลกน้ำปูกับน้ำพริกแล้วนะครับ เราก็จะ ตักหน่อไม้เข้าใส่ผสม ผสมกับน้ำปูนะครับ ตักหน่อไม้ผสมน้ำปูปุ๊บเราก็จะเอามาคลุกเคล้าฮะมาคลุกเคล้ากันที่ในครกให้ให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็จะมีผัก นะครับ โหระพาเข้าใส่เลยนะครับโหระพาเข้าใส่เลยนะครับ แล้วตามไปด้วย ใบขิงหอมๆเล็กๆนะครับ ใบขิงหอมๆเล็กๆนะครับ ก็ผสมเข้าไปนะครับ ในเมื่อเราผสมกันแล้วคลุกเคล้ากันแล้วเราก็จะได้ยำหน่อไม้นะครับ ใบกระถินแล้วก็ ลิ้นไม้ที่เราเผาไว้นะครับในนี่คือเมนู ยำหน่อไม้ของทางเหนือนะครับ ของทางเหนือนะครับยำหน่อไม้ทางเหนือนะครับผม ก็วันนี้ก็แนะนำเพียงแต่นี้นะครับผมขอบคุณครับ